ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังเหนือ ขอนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานของกศน.อำเภอวังเหนือ ระหว่างไตรมาสที่หนึ่งถึงไตรมาสที่สาม ตามภารกิจงานเพื่อเป็นการติดตามและประเมินผล และสรุปผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐานได้จัดกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ กิจกรรมการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่เพื่อชี้แจง การจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ทั้ง แปด ตำบล ตลอดจนถึงกลุ่มเป้าหมายพิเศษ สอง กลุ่ม โดยกศน.อำเภอวังเหนือมีการพบกลุ่มที่หลากหลาย ทั้งผ่านในระบบ Google Classroom และส่งเสริมให้ผู้ไม่รู้หนังสือของครูอาสาสมัคร งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ได้มีการเปิดหลักสูตรต่างๆ ดังต่อไปนี้ หลักสูตรการสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติก สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรการจักสานไม้ไผ่ สี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรช่างปูกระเบื้อง สี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรช่างทาสีจำนวน สี่สิบ ชั่วโมง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตรการแปรรูปและทอผ้าพื้นเมืองจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง หลักสูตรการแปรรูปและผลิตภัณฑ์จากกล้วยจำนวน สิบ ชั่วโมง หลักสูตรการแปรรูปน้ำพริกจำนวน สิบ ชั่วโมง หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรการนวดแผนไทย หลักสูตรการทำเนื้อแดดเดียว ด้านงานการศึกษาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดหลักสูตรอบรมให้ความรู้ความพอเพียงตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ บ้านแม่เหี่ยว หมู่ที่เจ็ด หลักสูตรการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ณ บ้านทุ่งฮี ตำบลวังไทรคำ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้เปิดหลักสูตรการส่งเสริมสุขภาพชีวิตด้วยสมุนไพรไทย ณ บ้านป่าสักหมู่ที่เจ็ด การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและกิจกรรมพัฒนาสุขภาพกาย ณ โรงเรียนพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเทศบาลตำบลวังเหนือ โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ด้านงานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมเนื่องในวันสุนทรภู่และวันต่อต้านยาเสพติดโลก ณ โรงเรียนบ้านห้วยกอด ตำบลล่องเคาะ อำเภอวังเหนือ มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้ กิจกรรมผ้าขนหนูแปลงกาย การทำไอศครีมหลอด การทำสายคล้องแมส และได้รับอนุเคราะห์รถโมบายจากสำนักงานกศน.จังหวัดลำปาง ร่วมจัดนิทรรศการ กิจกรรมการส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมการเรียนรู้ การทำสายคล้องแมส ณ บ้านแม่สุขเหนือ กิจกรรมส่งเสริมผู้สูงอายุ หลักสูตร ผ้าขนหนูพับเค้ก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหัว กิจกรรมนิทานหรรษา กิจกรรมภาพระบายสี และกิจกรรมส่งเสริมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ณแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ตำบลวังไทรคำ และตำบลวังเหนือ กิจกรรมการวาดภาพและระบายสี ส่งเสริมการอ่าน ด้านงานการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ร่วมกิจกรรมการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ร่วมใจท้องถิ่นปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่ เก้าสิบ ล้านต้น เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหา ณ อุทยานแห่งชาติดอยหลวงที่สอง น้ำตกวังแก้ว โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด รุ่นที่ ห้าแปดศูนย์สาม ทับรปหนึ่งสี่หก โครงการอาสายุวกาชาดจิตอาสาดูแลผู้ป่วยเรื้อรังและผู้สูงอายุและผู้พิการ ด้านงานภาคีเครือข่าย ได้เข้าร่วมกิจกรรมการดูแลข้าราชการวัยเกษียณร่วมกับสำนักงานสกสคจังหวัดลำปางในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ณ โรงเรียนอนุบาลวังเหนือ กิจกรรมร่วมกับพัฒนาชุมชน นายจำรักกันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ลงพื้นที่อำเภอวังเหนือเพื่อติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน โดยกศน.อำเภอวังเหนือได้นำเสนอในด้านมิติด้านการศึกษาณบ้านหัวทุ่งหมู่สาม ตำบลวังซ้าย กศน.อำเภอวังเหนือได้เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ประกอบด้วยพิธีการทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลและถวายเครื่องราชสักการะและพิธีถวายพระพรชัยมงคลณอาคารอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอวังเหนือ ร่วมกิจกรรมถวายเทียนพรรษาของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริพัฒนาพันนวดีโปรดพระราชทานเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดทุ่งเป้าหมู่ที่สี่ กิจกรรมหล่อเทียนพรรษาและถวายเทียนพรรษาณวัดพระธาตุพระเกิดตำบลทุ่งหัว เข้าร่วมงานสวนสนามลูกเสือจิตอาสาพระราชทานณโรงเรียนบ้านห้วยกอด โครงการอบรมดิจิทัลหลักสูตรโครงการอบรมประชาชนเสริมสร้างและพัฒนาการค้าออนไลน์เชื่อมโยงออนไลน์และออฟไลน์ณกศน.ตำบลทั้งแปดตำบล โครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยได้มีการจัดกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยณกศน.อำเภอวังเหนือและบ้านปงถ้ำกศน.อำเภอวังเหนือได้ดำเนินการจัดการศึกษาภายใต้กรอบนโยบายของสำนักงานเพื่อการขับเคลื่อนชุมชนให้มีความสุขและมีความรู้ควบคู่กับการพัฒนาตนเองและชุมชนสังคมและกศน.อำเภอวังเหนือยังคงปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนต่อไป